ต้อนรับสู่ Be Able by Krupong Channel นะคะ วันนี้จะเป็นวิทยาศาสตร์ม2 เล่ม2 นะคะ อยู่ในหน้า 143 แล้วก็หน้า 144 เรื่องโลกและการเปลี่ยนแปลงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Krupong ด้วยนะคะ ข้อ 1 นะคะ โจทย์บอกว่าให้เรายกตัวอย่างปรากฏการณ์ที่แสดงว่าภายในโลกเนี่ยยังคงมีอุณหภูมิ แล้วก็มีความดันที่สูงอยู่ อันนี้ค่อนข้างง่ายค่ะ เด็กๆสามารถอธิบายถึงเรื่องของน้ำพุร้อนก็ได้ หรือแม้กระทั่งภูเขาไฟก็ได้ สังเกตว่าน้ำพุร้อนเนี่ยมันจะมีอุณหภูมิที่สูงกว่าน้ำปกติ นั่นแสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิภายในโลกยังคงสูงอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องความดันล่ะ เราจะรู้ได้ไงว่ามันสูงหรือไม่สูง มันแสดงได้ด้วยการที่ภูเขาไฟระเบิด นั่นหมายความว่าภายในโลกมีแรงดันสูงจนมันปะทุขึ้นมา เช่นเดียวกับน้ำพุร้อนค่ะ การที่น้ำพุก็คือมันเป็นไงลูก มันพุ่งขึ้นมาแบบนี้ นั่นแหละมันมาจากความดันใต้พิภพนั่นเอง นะคะ ต่อไปข้อ2 เดี๋ยวครูขยายใหญ่หน่อยดีกว่าเนาะ โอเคค่ะ ข้อ2 โจทย์บอกว่าโครงสร้างภายในโลกแต่ละชั้นมีอุณหภูมิแล้วก็ความดันเหมือนกันไหม หรือต่างกันหรือเปล่า ถ้าเหมือนหรือต่างกันเนี่ย ต่างกันอย่างไร ครูให้ประเด็นแรกก่อนนะคะ บอกว่าเปลือกโลก เนื้อโลก แล้วก็แก่นโลกเนี่ย มีอุณหภูมิที่ต่างกันค่ะ ครูเน้นในเรื่องของอุณหภูมิก่อน ว่าต่างกันโดยครูเรียงลำดับว่าจากมาก ไปหาน้อย ก็คือไล่จากแก่นโลกค่ะ อุณหภูมิสูงที่สุด รองลงมาก็คือเนื้อโลกหรือว่าแมนเทิล แล้วก็อุณหภูมิต่ำที่สุดก็คือเป็นเปลือกโลกนั่นเอง ต่อไปไปดูมิติที่2ที่ครูแชร์ไอเดียไว้นะคะ นี่ ก็เป็นเรื่องของความดันบ้าง ความดันก็มีความแตกต่างกันค่ะนะคะ เปลือกโลกเนื้อโลกแล้วก็แก่นโลกเนี่ยมีความดันที่แตกต่างกัน โดยครูโป่งเรียงเหมือนเดิมค่ะ ไล่จากชั้นที่มีความดันมากที่สุดไปหาความดันน้อยที่สุด ลำดับเหมือนกันเลยค่ะเด็กๆ ก็คือแก่นโลกเนื้อโลกแล้วก็เปลือกโลกนั่นเอง นะคะ เวลาเด็กๆจะตอบวิทยาศาสตร์นะคะ ให้ตอบให้ครบถ้วนนะคะ ก็จะได้เพิ่มทักษะในการมองให้ครบด้านของเราด้วยเนาะ แล้วก็วิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นการเรียนแบบด้วยการให้เหตุและผลดังนั้น เราอย่าตอบสั้นๆ แต่ตอบยาวก็อย่าใส่แต่น้ำค่ะ ให้ใส่แต่เนื้อเนื้อ ต่อไปข้อ3นะคะ โครงสร้างโลกชั้นใดที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิลักษณ์บนผิวโลกมากที่สุด คอนเซปต์อยู่ตรงคำว่าผิวโลกค่ะนะคะ แล้วเขาถามด้วยว่าเพราะเหตุใดไปดูแนวคำตอบค่ะ การที่จะมีภูมิลักษณ์ต่อผิวโลกมากที่สุดก็ต้องเป็นชั้นเปลือกโลก นะคะ อย่างที่ Krupong บอกเพราะว่าภูมิลักษณ์อยู่บนตรงไหนลูก ผิวโลก ดังนั้นพออยู่ที่ผิวโลกชั้นที่มีผลก็คือเปลือกโลกนั่นเอง ถามว่าเหตุผลเพราะอะไร เพราะว่าชั้นเปลือกโลกเนี่ยมีตัวนำพาตามธรรมชาติค่ะ เช่นอะไรบ้าง ธารน้ำแข็งเนาะ สิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่เอื้อให้หินดินแล้วก็แร่ หรือตะกอนต่างๆที่อยู่บนชั้นเปลือกโลกเนี่ยมันผุพังอยู่กับที่นั่นเอง แล้วก็เกิดการกุ <laughs> เกิดการกร่อน แล้วก็เกิดการสะสมตัวจนกลายเป็นภูมิลักษณ์แบบต่างๆนะคะ เหมือนของประเทศไทยค่ะ ครูอยากให้เด็กๆไปนะคะ ก็คือเป็น 3,000 โบกนะคะ สวยมากเลยค่ะ Krupong เพิ่งไปมาแล้วปีที่แล้วเนาะ ต่อไปคำถามข้อนี้ค่ะ ข้อ 4 บอกว่าบนถนนสายหนึ่งนะคะ มีการตัดผ่านถนนอ่ะครูซูมภาพหน่อย เห็นไหมไม่เห็นเนาะเอาใหม่ ชื่อ โอเค มันจะเป็นลักษณะเป็นป้ายสีส้มนะคะ แล้วก็ตัวนั้นเป็นสีดำเป็นป้ายส้มดำก็คือเตือนถึงอันตรายนะคะ เด็กๆควรจะรู้สัญลักษณ์จราจรพื้นฐาน ถ้าส้มดำเนี่ยบ่งบอกถึงให้ระวังถึงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น ต่อไปนะคะ อะไรต่อตรงนี้นะคะ แล้วก็มีลักษณะเหมือนเป็นก้อนๆลูกเห็นไหมก้อนๆตกลงมา โดยไม่มีข้อความบอก แต่ว่าถ้าเด็กๆเห็นเด็กๆก็จะรู้แหละว่าตรงนี้ก็จะต้องหมายถึงลักษณะอะไรก็ตามที่มันตกลงมาตามความลาดชัน ประมาณนั้นเอง ดังนั้นก็แล้วก็มีบอกว่าป้ายระวังหินหล่นที่พบอยู่บริเวณริมถนนนะคะอ่ะดังนั้นเขาอยากรู้อะไร โอเคอ่ะมา เขาถามว่า ถนนสายหนึ่งมีการตัดผ่านนะคะเขาอยากรู้ว่าปรากฏการณ์นี้เนี่ยเกิดจากกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาแบบใดบ้างอ่ะดังนั้นเวลาเขียนก็เขียนให้ครบถ้วนครูเขียนเยอะใช่ค่ะอ่ะไปดูว่าครูเขียนอะไรไปบ้างเนาะ โอเคครูพูดเลยนะว่าถ้าให้ดีลูกเอาเป๊ะๆตามนี้ไปเลยโอเคมาดูว่าเราจะตอบยังไงให้ครบถ้วนมาดูกันค่ะในกรณีของหินหล่นก่อนจะเกิดจากการผุพังอยู่กับที่ทางกายภาพและการกร่อน นะคะนี่คืออันแรกก่อนแล้วก็กล่าวคือหินในธรรมชาติเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยทำให้เป็นไงคะมีขนาดเล็กลงหรือว่าแตกออกจากกันก็ได้โดยการแตกหักเนี่ยเกิดขึ้นจากปัจจัยต่างๆปัจจัยแรกก็คือปัจจัยของอุณหภูมิอากาศค่ะ การกระทำของน้ำค่ะลมก็ได้หรือแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิต ซึ่งเหล่านี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเฉพาะขนาดและรูปร่างของหิน ซึ่งหินจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบทางเคมีของหินเกิดขึ้น แบบนี้เรียกว่าผุพังอยู่กับที่นั่นเอง ต่อไปเคสต่อมาลูกก็คือหินที่แตกที่หลุดออกมา เป็นหินที่มันมีเล็กลงมันเป็นเศษหินหรือตะกอนเนาะที่มีขนาดต่างๆกันซึ่งวัตถุนี้อาจจะเคลื่อนที่ไปหรือหลุดไปหรือถลายไปก็ได้หรือกลิ้งไปจากตำแหน่งเดิมก็ได้เนื่องจากอะไรตัวนำพาและปัจจัยซึ่งเป็นกระบวนการเกิดการกร่อนนั่นเอง นะคะซึ่งกระบวนการการกร่อนตรงนี้นำพาด้วยแรงโน้มถ่วงโลกนั่นเองค่ะ ดังนั้น keyword ที่ลูกจะต้องให้สำหรับข้อนี้ ครูดึงอีกรอบนึงนะครูใช้ด้วยสีแดงอันแรกลูกต้องพูดถึง การผุพังและก็การกร่อนอยู่กับที่แล้วอันที่สองต้องมีปัจจัยตัวนำพาคือแรงโน้มถ่วงโลกเพื่อดึงไปไงคะไอเศษหินที่มันเล็กลงขนาดต่างๆหรือตะกอนต่างๆหล่นลงสู่ที่ข้างล่าง การตอบแต่ละข้อค่ะมันจะต้องมี keyword ของการตอบเนาะเมื่อกี้ครูก็ไฮไลท์ให้ดูละ โอ้โห ข้อนี้ยาวเลยลูก ข้อ 5 นะคะ บริเวณทะเลทรายกับป่าดิบชื้น บริเวณใดที่มีการผุพัง กับอยู่กับที่นะคะคำถามแรกคือการผุพังอยู่กับที่ แล้วก็มีการ การทางเคมีมากกว่ากันนะไปดูค่ะ ถ้า concept แบบนี้ครูให้ concept นะ บริเวณใดที่มีความชื้นมากกว่า ย่อมที่จะมีสิ่งมีชีวิตมากกว่า พอเป็นแบบนั้น อันแรกก่อนสิ่งมีชีวิตหลาย ๆ อย่างทำให้เกิดการผุพังอยู่กับที่ตัวอย่างเช่น รากพืช รากหญ้า มันจะดันทำให้หินแตกเป็นเม็ดเล็ก ๆ นะคะ เปลี่ยนขนาดจากใหญ่แล้วก็เล็กลง ต่อไปที่สองมันจะมีพวกกรดจากปลายราก อันนี้อาจจะเป็นตัวนอกหลักสูตรนิดนึง ตรงปลายรากเวลาเขาทะลุทะลวงนะคะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางเคมีโดยที่มันจะมีกรดที่จะไปย่อยสลาย เพื่อที่รากจะแทงอย่างลึกลงไป ตรงนั้นก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีด้วย แล้วก็ มูลนกขี้นกหรือว่าขี้สัตว์หลาย ๆ ชนิดมีความเป็นกรด ก็ทำให้เกิดการผุพังแบบเคมีได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะความชื้น ความชื้นเนี่ยเป็นตัวการหลักที่จะทำให้เกิดการผุพังอยู่กับที่มากกว่าบริเวณที่ร้อนโดยไม่มีความชื้น ดังนั้นครูสรุปให้ทั้งหมดที่ครูพูดทั้งหมดคือคำตอบ ดังนั้นมาดูเป็นแนวแบบเป็นภาษาเขียนบ้างเนาะ ก็ครูป่งก็แชร์ตรงนี้ให้ ถ้าครูป่งพูดเร็วไปเด็ก ๆ ไปเซตตรง เขาเรียกว่าอะไรคะ ตรงฟันเฟืองอะค่ะ ไปเซตตรงฟันเฟืองให้ครูป่งพูดช้าลง <laughs> เพราะตัวครูป่งพูดเร็วไง อ่ะ ประมาณนี้ ดังนั้นครูโป่งขอทิ้งไว้แค่นี้ได้ไหมคะ เพราะสิ่งที่ครูพูดก็คือ ทั้งหมดที่ครูเขียนบรรยายด้วยภาษา คราวนี้ครูเพิ่มเติมให้นิดนึงก็ได้ว่า หิน โครงสร้างหินที่เป็นพวกแคลเซียมคาร์บอเนต CaCO3 นะคะ แคลเซียมคาร์บอเนตคือแคลเซียมแล้วก็ C ใหญ่ O ใหญ่ห้อย3แบบนี้ลูกนะคะ มันจะเป็นองค์ประกอบหลักเลยค่ะ ตัวหลักของหินปูนกับหินอ่อน แล้วก็หินปูนกับหินอ่อนก็เป็นตัวภูเขาตัวองค์ประกอบของภูเขาหลักๆในโลกใบนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดผลกระทบอย่างที่ครูโป่งบอกตรงนี้ไปนะคะ ฝนกรดนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ 6 นะคะ ปลูกพืชคลุมดินนี่ดีมากๆเลยค่ะเด็กๆ เขาบอกว่าการปลูกพืชคลุมดินช่วยป้องกันการกร่อนของดินได้ไหม แล้วก็ถ้าช่วยหรือไม่ช่วยเนี่ยมันยังไง ไปดูค่ะ ช่วยแน่นอนค่ะเด็กๆ โอเค ครูให้แนวทางเอาไว้ว่าการปลูกพืชคลุมดินนะคะ ช่วยป้องกันการกร่อนได้กล่าวคือ การปลูกพืชคลุมดินเนี่ย รากของพืชเขาจะหยั่งลึกเข้าไปในดินนะคะ การที่เขาหยั่งลงไปมันจะช่วยยึดเม็ดดินเอาไว้ วิธีสังเกตง่ายๆเด็กๆลองเวลาถอนหญ้าหรือว่าถอนต้นไม้อะค่ะ มันจะไม่ใช่มาแค่ รากต้นไม้อย่างเดียวถูกไหมคะ มันมีเม็ดดินมาด้วย นี่แหละค่ะ คือที่ครูป่งพูดเลยว่ามันจะช่วยยึดเม็ดดินไว้ด้วยกัน ต่อไปค่ะ รากก็จะช่วยอุ้มน้ำไว้ในดินด้วยนะคะ ก็จึงทำให้ผิวดินเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญทำให้ผิวดินไม่ถูกพัดพาไป เด็กๆนึกถึงแบบว่า เหมือนมีสนามโล่งๆสนามดินอย่างเงี้ยค่ะแล้วลูกสาดน้ำไปหนึ่งกะละมัง ไอ้ตรงผิวหน้าดินมันก็จะมีดินหรือทรายแล้วแต่มันก็จะถูกน้ำพัดไป แต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกเอาอะไรมาปิดเอาไว้เช่นพลาสติก นะคะพลาสติกคลุมเอาไว้ตรงนั้นแล้วลูกก็สาดน้ำ ตรงบริเวณนี้มีพลาสติกคลุมก็จะ ไม่กระเด็นไปตามแรงน้ำ นั่นแหละค่ะครูทำให้เห็นภาพของพืชคลุมดินนะคะจะช่วยทำให้ตัวผิวหน้าดินไม่ถูกพัดพาไปเมื่อฝนมา ต่อไปทั้งนี้นะคะจำนวนการแผ่ขยายแล้วก็ความยาวของรากก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของพืชที่ปลูกด้วย กิ่งใบของพืชก็จะช่วยปกคลุมดินช่วยเก็บความชื้นให้กับดินสังเกตไหมคะเวลาเราอยู่ใต้ต้นไม้เราจะรู้สึกว่าเย็นกว่านะคะเพราะว่าพืชจะมีการแบบว่า เวลาพืชคายน้ำถูกไหมคะน้ำบางส่วนก็หายไปในอากาศแต่บางส่วนมันยังปกคลุมอยู่ตรงใต้ต้นไม้จึงทำให้มีความเย็นด้วยนะคะลดอุณหภูมิให้ดินก็จะมีความชุ่มชื้นดินยึดเกาะกันได้ดีช่วยชะลอการกร่อนที่เกิดจากลมฝนน้ำได้ ต่อไปค่ะข้อ7โอ้นี่ไงนี่ไงภาพนี้เลยเมื่อกี้นะคะที่ครูสาดน้ำไปนะคะเขาบอกว่าภาพที่7มีภาพ2ภาพเนาะภาพกอไก่กับขอไข่ถ้ามีลมเคลื่อนที่ผ่าน2บริเวณค่ะเด็กๆคือบริเวณซ้ายคือกอไก่และบริเวณขวาคือขอไข่ด้วยแรงลมที่เท่าๆกันเขาอยากรู้ว่าบริเวณใดค่ะจะเกิดการกร่อนโดยลมมากกว่ากันเด็กๆเห็นตามภาพไหมเหมือนเขาบอกไว้ด้วยซ้ำแล้วเห็นไหมมีฝุ่นฟุ้งขึ้นมาเลยค่ะ นะคะดังนั้นบริเวณที่เป็นขอไข่ น่าจะเกิดการกร่อนโดยลมมากกว่านั่นเอง นะคะให้เหตุผลว่าก็เพราะว่ามีพืชคลุมดินน้อยกว่ากอไก่ ประมาณนี้ ข้อ7เรียบร้อยค่ะ <coughs> เขียนเยอะหน่อยนะคะเด็กๆแต่ว่าถ้าเราฝึกเขียนบ่อยๆเราก็จะชำนาญค่ะ ข้อ8นะคะโจทย์บอกว่าถ้านักเรียนพบก้อนหินที่มีลักษณะมนมนก็คือโค้งๆนักเรียนอธิบายได้ไหม ว่าความมนของหินเกิดได้อย่างไรส่วนใหญ่ก็เกิดจากการเป็นไงคะกัดกร่อนมาเรื่อยๆจากลำน้ำลำคลองโอเคครูให้แนวคิดเอาไว้ว่าเกิดขึ้นได้หลายปัจจัยค่ะ ปัจจัยที่หนึ่งก็คือว่าก้อนหินนั้นอาจจะถูกนำพามาโดยกระแสน้ำ อะไรบ้างแม่น้ำก็ได้ลำคลองก็ได้ลำธารก็ได้ ซึ่งระหว่างที่มันนำพามาหินจะครูดไปกับท้องน้ำ หรือครูดไปกับตลิ่งก็ได้หรือบางทีกระแทกกันเองก็ได้ทำให้หินมันกร่อนแล้วมันก็เล็กลงแล้วทำให้มีความมนนั่นเอง ต่อไปหรือถ้าในกรณีก้อนหินที่อยู่บริเวณริมชายหาด อันนี้คือน้ำจืดเนาะแต่ถ้าเรามามองเรื่องน้ำเค็มบ้าง ก้อนหินอาจจะถูกคลื่นค่ะ คลื่นทะเลเซาะมันก็กลิ้งไปกลิ้งมาเด็กๆไม่ออกไหมคะเวลามีน้ำมันพาไปก็กลิ้งไปกลิ้งมามันก็คือตามภาพนี้เลยครูดไปกับท้องทะเล จึงทำให้หินกร่อนแล้วก็มนมากขึ้นนั่นเอง โอเค ใครจะจดก็หยุดวิดีโอหน้านี้ไว้นะคะ ข้อ 9 อันนี้มี 9.1 กับ 9.2 ครูขอดูนิดนึงค่ะ มีข้อ 10 11 โอเค อีก 3 ข้อเนาะ ยังไหวอยู่นะคะเด็กๆ อ่ะ ตรงนี้เราซูมดูภาพกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวครูไม่ให้ดูภาพแล้วนะ ดูในหนังสือของตัวเองแล้วกันเนาะ เขาบอกว่าข้อ 9 นะ ถ้ากระแสน้ำในแม่น้ำมีทิศทางการไหลดังภาพ จงตอบคำถามต่อไปนี้ ครูเล่าด้วยภาพไปเลยนะคะ ให้เราเห็นภาพ กระแสน้ำเนี่ย ตรงบริเวณกลางลำน้ำจะมีกระแสน้ำที่เร็วที่สุดนะคะ ตรงฝั่งริมตลิ่งก็จะช้าหน่อยเนี่ย ยิ่งฝั่งตรงนี้ค่ะ ช้าเลย แล้วก็ตรงนี้คือเร็วสุด แต่ว่าพอกระแสน้ำมันมาแป๊บหนึ่งนะคะ มันก็จะปุ้งมากระแทกฝั่งนี้จริงไหม จริงๆมันมาอย่างนี้จึง มันจะมากระแทกฝั่งนี้ ดังนั้นอะฝั่งขอไข่ก็จะเป็นไงคะ ถูกกัด เซาะตลิ่ง ลายมือไม่สวยนะคะถูกกัดเซาะตลิ่งมันก็จะหายไปเรื่อยๆ หายไปเรื่อยๆ หายไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าโตขึ้นถ้าเด็กๆซื้อที่ดินอย่าซื้อตรงบริเวณขอไข่ นะคะ แต่ว่าตรงกอไก่แม่น้ำเนี่ยลำความเร็วเนี่ยจะไหลเอื่อยๆค่ะ บริเวณฝั่งนี้จะไหลเอื่อย ดังนั้นไอ้พวกตะกอนหนักมันก็จะมาตกตะกอนตรงนี้ พอเกิดตกตะกอนแล้วเกิดอะไรขึ้น เราก็จะขินอะไรก็จะมีที่ดินงอกค่ะ ดังนั้นถ้าลูกจะซื้อลูกมาซื้อฝั่งกอไก่ เพราะว่าอะไรลูก เพราะว่าเราจะได้ที่ดินงอกเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต้องอยู่ไปสัก 4-5 ปีจะเริ่มเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันมีดินตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ประมาณนี้ ดังนั้นตรงไหนบ้างที่ถูกกัดเซาะตลิ่งก็จะมี2ฝั่งคือฝั่งขอไข่แล้วก็ฝั่งคอควาย ส่วนอันไหนบ้างที่เป็นไงคะ ดินงอกมีตะกอนมาทับถมคือฝั่งกอไก่แล้วก็ฝั่งงองู ครูให้แนวไว้แค่นี้นะคะ ลูกก็จะตอบข้อ 9.1 กับ 9.2 ได้หมดแล้วค่ะ โอเค ดังนั้นครูไม่มาดูภาพแล้วนะ ดูรูปในหนังสือเนาะ 9.1 ถ้ากระแสน้ำ โอเค เขาอยากรู้ว่าถ้าเป็นไปตามลูกศรลักษณะของแม่น้ำณตำแหน่งกขคงจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร ครูตอบเลยว่า ถ้ากระแสน้ำในแม่น้ำมีทิศทางตามรูปเนี่ย เปลี่ยนไปจากเดิมยังไงมา ก็อย่างที่บอก ขอไข่กับคอควายเป็นไงคะ ตั้งอยู่บริเวณโค้งน้ำด้านนอก ความเร็วกระแสน้ำที่มาปะทะจะสูงค่ะ ความเร็วเยอะไงที่ครูบอก ดังนั้นจะเป็นบริเวณที่ฝั่งตลิ่งที่ถูกปะทะกับกระแสน้ำโดยตรง ทำให้ตลิ่งบริเวณนี้ถูกกัดกร่อนออกไปได้มากนั่นเอง แต่ในขณะที่อะไรคะ กอไก่แล้วก็งองู อย่างที่ครูป่งบอกว่าถ้าไปซื้อให้ซื้อตรงกอไก่กับงองู เพราะว่าอะไรคะ กอไก่กับงองูตั้งอยู่โค้งด้านใน โค้งน้ำด้านใน ความเร็วที่มาปะทะน้อยกว่า จึงทำให้มีตะกอนมาทับถมบริเวณนี้ มีการสะสมตัวของตะกอนในบริเวณโค้งน้ำด้านใน นอนหนูเกิน <laughs> ต่อไปแล้วก็ถามว่าอะไร อันนี้ 9.2 กลับไปดูโจทย์หน่อย 9.2 ถ้าน้ำในแม่น้ำยังมีการไหลต่อเนื่อง แม่น้ำสายนี้จะมีลักษณะรูปร่าง และทิศทางการไหลเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมยังไง เดี๋ยวครูหยุดหน้านี้ไว้ก่อนเนาะ 9.1 ได้นะคะเด็กๆ ตรงนี้ใครจะจด ต่อไปคำถามข้อ 9.2 ก็คือถ้าน้ำในแม่น้ำยังมีการไหลอย่างต่อเนื่องกกับขอจะกร่อนไปเรื่อยๆค่ะหายหายหายส่วนกอไก่กับงองูก็จะเป็นไงสะสมสะสมสะสม จนเกิดเป็นแผ่นดินงอกไปเรื่อยๆการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ถ้าเกิดไปนานๆจะทำให้แม่น้ำมีลักษณะคดเคี้ยวหรือว่าโค้งตวัดมากขึ้น ดังนั้นเด็กๆสามารถรู้ได้เลยว่าแม่น้ำเนี้ยใหม่หรือเก่าได้อยู่ดูได้จากความคดโค้งคือถ้าแม่น้ำเก่า จะคดโค้งแบบงอไปงอมานะคะอันนี้ครูจะซูม2ข้อให้อยู่ในข้อเดียวกัน อ่ะถ้าเป็นแม่น้ำที่เป็นเก่าๆแบบหลายร้อยปีอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าคดโค้ง แต่ถ้าโค้งน้อยอันนี้พวกแม่น้ำใหม่ ต่อไปข้อ10เนาะ ข้อ10อันเนี้ย ทะเลสาบรูปแอก เขาบอกว่าเรียงลำดับภาพและอธิบายการเกิดทะเลสาบรูปแอกนะคะโดยอาศัยกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา เขาอยากรู้ว่าเกิดอันไหนขึ้นก่อน ดังนั้นไปดูคำอธิบายเลยเนาะ อ่ะประมาณนี้ ดังนั้น ให้เรียงลำดับก็ต้องเป็นขอไข่ก่อน ลำดับ1แล้วก็คอควายอันดับ2กอไก่อันดับ3แล้วก็มาปิดท้ายที่งองูกลายเป็นทะเลสาบเนี่ยส่วนตรงนี้ค่ะที่มันเป็นทะเลสาบส่วนแม่น้ำกลายเป็นไงหนูนู่นตัดตรงไปทางนี้เลยนะคะ ดังนั้นครูก็ให้อธิบายไว้ข้างล่างนะคะ ต่อไปข้อ11มีข้อ11ข้อเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะบอกต่อเพื่อนๆให้มาดูคลิปครูโป่งได้เลย นะคะแล้วครูโป่งสอนพิเศษด้วยนะถ้าใครจะมาเรียนกับครูโป่งก็เรียนได้นะคะ วิธีการติดต่อก็ไปดูตรงหน้า Channel ของครูโป่งก็จะมีตรงเกี่ยวกับรายละเอียดของครูโป่งนะคะจะมีเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ด้วย ข้อ 11 กระบวนการผุพังอยู่กับที่การกร่อนและการสะสมตัวของตะกอนบนผิวโลกมีความสัมพันธ์กับวัฏจักรหินหรือไม่อย่างไร 100% จริงไหมคะมันเกี่ยวข้องกันแน่นอน มาดูว่าเกี่ยวยังไงบ้างครูก็ให้แนวทางการเขียนเอาไว้ว่ากระบวนการ เอาใหม่อะกระบวนการผุพังอยู่กับที่การกร่อนและการสะสมตัวของตะกอนมีความสัมพันธ์แน่ๆก็โดยยังไงลูก หิน ดินดินหินแล้วก็แร่ที่อยู่บนโลกจะผุพังอยู่กับที่กลายเป็นตะกอนเล็กๆและตะกอนเล็กๆก็จะถูกตัวนำพาถูกไหมคะไปสะสมในบริเวณแอ่งสะสมตะกอนค่ะ หรือบริเวณที่ไหนลูกที่ลุ่มต่างๆ ด้วยปัจจัยทางธรรมชาติ ตะกอนก็จะกลายเป็นไงคะแข็งกลายเป็นหินนั่นเองค่ะซึ่งหินนั้นเรียกว่าหินตะกอน ด้วยกระบวนการเปลี่ยนแปลงของโลกหินตะกอนดังกล่าวอาจจะโผล่ขึ้นมาก็ได้สัมผัสกับลมฝนได้อีกรอบหนึ่งก็ได้ นะคะดังนั้นก็เกี่ยวแน่นอนค่ะตามเหตุผลที่เขาบอกให้ไว้ ก็จบเรียบร้อยนะคะขอดูหน่อยครบละ11ข้อฝากกดไลค์นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูบงด้วยเดี๋ยวครูทำคลิปแบบนี้มาเรื่อยๆค่ะนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆตั้งใจเรียนเนาะ